แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ ผมมีเหรียญพระพุทธนะครับ พระลีลานะครับนี่ของธนาคารกรุงเทพนะครับ ที่ระลึกธนาคารกรุงเทพสาขาบางขุนนนท์ครบ ห้า ปี ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ สวยเดิมเนื้อทองแดงลมดำนะครับ หลังตาดอกบัวแบบนี้นะนะครับ รุ่นนี้เท่าที่ทราบนะก็สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชอธิษฐานจิตนะครับ นี่สวยนะนะครับองค์นี้ได้สวยนะครับนี่ก็เป็นพิมพ์ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะพระลีลาแบบนี้นะนะครับ ด้านหน้านะ สวยเดิมนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับ เราดูรายละเอียดนะครับ เส้นฐานแบบนี้นะ นี่จีวร นิ้วมือเม็ดพระศุกร์ สวยเดิมคมชัดนะครับ องค์นี้นะครับใครสนใจนะ องค์นี้แบ่งที่ สองร้อย บาทนะครับ สภาพสวยนะครับสองร้อย บาทรวมส่งรับประกันแท้นะครับ ที่ระลึกธนาคารกรุงเทพสาขาบางขุนนนท์ครบ ห้า ปี ยี่สิบสอง กรกฎาคม สามสิบเอ็ด สวยเดิมนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไปอยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ ใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้